สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งในช่อง Just Do JiB นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Just Do Jib อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับ มาในวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนอีกหนึ่งวิธีการในการเปลี่ยนหน้าตาผู้จัดการทีมแบบง่ายนะครับ คิดว่าอันเนี้ยคือง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะหายหลังจากปิดเกมไปแล้วเปิดเกมมาใหม่มันจะหายไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องทำใหม่ทั้งสิ้นครับ คือทำครั้งเดียวจบเลย จบครบในครั้งเดียวนะครับผม ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่ะอันนี้เป็นเซฟที่ผมเล่นเอ่อเป็นเซฟทีมอูดิเนเซ่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูหน้าตาผู้จัดการทีมผมเป็นริคาโดกาก้านะครับ อันนี้เป็นริคาโดกาก้า ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกดออกเกมก่อนอ่ะแต่คือเซฟผมอะคือชื่อเซฟว่าอูดิเนเซ่นะครับให้ดูไปก่อนนี้ อันนี้คือเซฟที่ผมเล่นเมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่าอูดิเนเซ่นะครับ อ่าโอเค ก็เซฟไว้ก่อนออกจากเกมนะครับ ออกมาหน้านี้ แล้วก็สลับไปหน้าเดสก์ท็อปนะครับ อ่ะ อันนี้สำหรับคนที่โหลดโปรแกรมแล้วก็ติดตั้ง mod ที่ชื่อว่า EEP ไว้ในเกมนะครับ อ่า ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็โหลดมาแล้ว ที่ผมเคยสอนลงคลิปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าจะมีการลง mod ของ EEP สองตัวนี้ไป อ่า ก็จบสิ้นไปนะครับ ก็ทีนี้มันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า add-on ครับผม นี่ครับ ให้เข้าโฟลเดอร์นี้ครับ แล้วก็เข้าโฟลเดอร์ EEP Manager ต่อเลยครับ จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า EEP Manager นี่นะครับผมกด run ขึ้นมาเลยครับ อ่า ย้ำนะครับผมต้องเป็นตัวเกมที่ลง mod EEP ไว้ในเกมด้วยนะครับผม ถึงจะใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมสนับสนุนของ EEP นะครับผม จะลงร่วมกับ FIFA ดับเบิลยู แซด อาร์ ดี ด้วยก็ไม่เกี่ยงครับ ขอให้มี EEP อยู่ในนั้นนะครับอ่ะทีนี้มันจะขึ้นมาให้เลือกไฟล์ Save Career Mode ที่เราเล่นนะครับ ก็ไม่ยากครับ กดเมื่อกี้ผมบอกว่าให้กด Save ใช่ไหมครับ ก่อนออกจากมาหน้าหน้าเกมปกตินะครับ ให้กด Save ก่อนใช่ไหมครับ ก็กดตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ให้มันเป็นลูกศรชี้ลงตรงคำว่า Date Modify นะครับ จะมันจะขึ้นเซฟล่าสุดที่เราเพิ่งเซฟไปเมื่อสักครู่นี้ครับ มาอันแรกก็เลือกอันแรกเลยครับ นี่ครับ พยายามดูนะครับ ให้เลือกเซฟที่เป็นแบบว่าจบด้วยตัวเลขนะครับ ไม่ต้องเอาจบที่ตัว A นะครับ ที่เป็น auto auto save เราจะไม่ใช้นะครับ เราใช้แบบตัวเซฟแบบปกตินะครับ อ่า ตามนี้นะครับ กด Open ครับ ทีนี้รอโหลดสักพักหนึ่งมันจะขึ้นชื่อเซฟที่เราตั้งไว้ขึ้นมานะครับ นั่นหมายถึงว่าเราโหลดถูกเซฟนะครับ อ่า วิธีการก็คือให้ตั้งชื่อเซฟไว้ด้วยครับ จะดีที่สุด อย่างผมตั้งชื่อว่า Udinese อ่ะทีนี้มันขึ้นมาแล้ว นี่ครับ มันจะขึ้นว่า Udinese นั่นหมายถึงว่าเราเลือกเซฟที่ถูกแล้ว กดโอเคครับ นี้จะขึ้นหน้านี้มา ให้มาตรงที่ Manager Info ครับ อ่ะ นี่ครับ เป็นโค้ดที่ผมสร้างไว้ ริคาโด กาก้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นหน้า โทมัส ทูเชลแล้วกัน นี่ ทูเชล อ่ะ แล้วแค่พิมพ์ชื่อครับ คลิกแล้วพิมพ์ชื่อขึ้นมาเลย ทูเชล พร้อม ID กด Assign Face ตรงนี้ครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วกด Save ครับ กด Save รอจังหวะจนกว่ามันจะขึ้นว่า save เสร็จแล้วนะครับ แล้วค่อยเข้าไปดูในเกม อ่า นี่คือง่ายมากครับ เพราะว่ามันเป็นการฝังหน้าตาของโค้ดลงไปใน save นั้นเลย เดี๋ยวรอสักครู่อ่ะ อันนี้ save squad file เรียบร้อยแล้วครับ ก็กดโอเค กดปิดโปรแกรม อ่า กด save อีกทีก็ได้ครับผม กันไว้ เดี๋ยวรอมันปิดโปรแกรมเสร็จก็เข้าไปดูในตัวเกมนะครับ ก็คือทำการโหลดไฟล์ save ที่เราจะใช้หรือเราตั้งค่าไว้นะครับ ในโปรแกรม EEP อ่า เสร็จแล้วนะ ปึ๊บ อ่า เข้าไปดูในเกมนะครับ กดโหลด Career ครับผม เลือก save อูดิเนเซ่ที่ผมทำไว้เมื่อกี้ อ่า ใครตั้งชื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี้เดี๋ยวผมตอนแรกเป็นหน้าริคาโดกาก้าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปซื้อตัวสักตัวหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นนี่ดีกว่าเซเนียลฟิลิปแล้วกันครับ ยืมได้ไหมอ่า ยืม นี่ครับ เมื่อกี้นี้เป็นริคาโดกาก้านี่กลายเป็นทูเชลไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆครับ อันนี้ไม่ต้องหา ID ให้วุ่นวายนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ตามนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ไฟล์ EEP ไฟล์ mod หน้าตาของผู้จัดการเนี่ยเขาจะใส่มาให้พร้อมกับ FIFA นะครับ ก็เป็นไฟล์เดียวกันก็ ไม่มีปัญหาครับ ไฟล์ไหนที่ FIFA มีหน้าตาของผู้จัดการคนไหนก็คือ EEP ก็จะมีด้วย อ่า ประมาณนั้นนะครับ ก็ทดลองใช้กันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Just Do Jib ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ